<coughs> ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ ประมาณ 3 ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่ 1 ครับ แล้วก็ชุดที่ 2 ครับ แล้วก็ชุดที่ 3 นะครับ ลองเลือกดูระหว่างดวงชะตาประจำวันนี้ผมคนเลือกไพ่ชุด 1 2 3 จะเลือกชุดไหนดีครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ชุด 1 เป็นยังไงบ้างครับ โดยรวมนะครับมันก็มีอะไรที่อาจจะไปได้สวยพอตัวแล้วก็ ไปได้อยู่นะในระดับหนึ่ง เพียงแต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่ drop หน่อยนะครับเพราะว่ามีไพ่ราหูแล้วก็การใช้เงินสิ้นเปลืองนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดีขึ้นคุณต้อง อยู่ในศีลห้าครับ แล้วก็หมู่เจ้าที่เป็นนะครับ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระมีความเป็นผู้นำและไม่ใช้เงินตามใจของตัวเองครับ แล้วจะดีขึ้นนะครับ โอเค มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับ โดยรวมถือว่าเป็นยังไงบ้างครับ โดยรวมก็ถือว่า work ขึ้นมาหลายๆด้านนะครับ มีโอกาส work โคตรมากนะครับ ก็ ถ้าอยากให้มันดี work นะ มันก็ไปได้อยู่สวยพอสมควรเลยครับ ก็ถือว่าเยี่ยมเหมือนกันครับ ขอเพียงแค่คุณนะครับ รักษา3จุดนี้ได้นะครับ คือมีความเป็นผู้นำครับ เป็นคนดีศีลห้าขยันทำมาหากินครับ โคตร work มากเลยครับในหลายด้านนะครับ ถ้าคุณทำได้เนาะ โดยรวมถือว่าไปได้สวย โอเค มาที่ ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับ ของคนที่เลือกไพ่ที่3นะครับเป็นยังไงบ้าง โดยรวมนะครับ อาจจะมีอะไรที่ drop บ้างนะครับ โดยเพราะความใจร้อนแล้วก็เรื่องความรักนะครับ แต่ที่อยากให้ดีขึ้นคุณต้อง move on เรื่องความรักให้เป็น และหมู่เจ้าที่เป็นครับ และอย่าใจร้อนและเก่งออนไลน์และภาพลักษณ์ดีแล้วจะดีเองนะครับ ก็ดวงชะตาประจำวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าจะเทียบนะครับระหว่างประมาณดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ที่1 2 3อันนี้เด่นสุดนะ จะขอตีไปให้ชุดที่2นะครับ เด่นที่สุดเพราะว่า ไม่มีไพ่บิเสียเลยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ข้อมูลก็จะมีประมาณแค่นี้ครับ ส่วนตอนนี้อาจารย์ขออนุญาต จบลงแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรปรัชญากรณ์นี้สวัสดีครับ